ปีงบประมาณ พ.ศ. 2566 สำนักงานตรวจสอบภายใน ดำเนินโครงการพัฒนานวัตกรรม เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน นวัตกรรมที่พัฒนา แบบตรวจสอบและประเมินการควบคุมด้านการเงิน และการบริหารพัสดุในรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์ เป็นนวัตกรรมที่ใช้ประโยชน์ได้ทั้งผู้ตรวจสอบภายใน และหน่วยรับตรวจ โดยเชื่อมโยงประเด็นที่ผู้ตรวจสอบภายใน ประเมินหรือตรวจสอบ เข้ากับฐานข้อมูลกฎหมาย ระเบียบ หนังสือสั่งการ หรือแนวทางการควบคุมภายในที่ดี ระยะเวลาในการดำเนินการ เปิดให้ใช้ระหว่างเดือนพฤษภาคม ถึงเดือนกันยายน พ.ศ. 2566 ผลสำเร็จตามตัวชี้วัดที่กำหนดไว้ในโครงการจำนวน 3 ตัวชี้วัด 1. พัฒนาแบบตรวจสอบและประเมินการควบคุมด้านการเงินและการบริหารพัสดุในรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์สำเร็จ 1 ระบบ ร้อยละความพึงพอใจของผู้ใช้นวัตกรรม ผลการดำเนินงานร้อยละ 99.23 3. ร้อยละของผู้ใช้แบบตรวจสอบและประเมิน เห็นว่าเป็นประโยชน์ สามารถนำไปปรับปรุงการปฏิบัติงานได้ ผลการดำเนินงานร้อยละ 97.95 การนำนวัตกรรมไปใช้ประโยชน์ ผู้ตรวจสอบภายในที่ใช้แบบประเมินและแบบตรวจสอบไปใช้ในการตรวจสอบและประเมินการควบคุม โดยบันทึกผลการตรวจสอบและประเมินไว้ในระบบ ช่วยให้ผู้ตรวจสอบภายในสามารถตรวจสอบได้ครอบคลุม กระบวนการปฏิบัติงานที่ถูกต้องมากยิ่งขึ้น 2. ผู้ปฏิบัติงานด้านการเงินและการบริหารพัสดุของหน่วยงาน หรือบุคลากรของกรุงเทพมหานคร เข้ามาประเมินตนเอง มีความพึงพอใจ และมีข้อเสนอแนะ สามารถสรุปได้ เช่น แบบตรวจสอบมีคำถามที่ดี และครอบคลุมทุกรายละเอียด รวมถึงสามารถช่วยป้องกันการทุจริตได้ หรือแบบตรวจสอบมีเนื้อหา หรือเนื้องานที่ต้องปฏิบัติระเบียบ รวมถึงสามารถใช้เป็นแนวทางการปฏิบัติงานได้ถูกต้อง ปัญหาและอุปสรรคในการดำเนินงาน นวัตกรรมที่พัฒนาขึ้นในลักษณะเว็บแอปพลิเคชัน โดยเขาใช้พื้นที่การติดตั้งจากคอมพิวเตอร์แม่ข่ายของกรุงเทพมหานคร ซึ่งดูแลโดยสำนักยุทธศาสตร์และประเมินผล ซึ่งในเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาไม่สามารถเข้าใช้บริการได้ ผู้อำนวยการสำนักงานตรวจสอบภายใน จึงแก้ปัญหาโดยการให้เช่าพื้นที่ให้บริการจากผู้ให้บริการภายนอกเพื่อให้สามารถเปิดให้บริการได้ โอกาสการขยายผลหรือต่อยอดในปีต่อไปสำนักงานตรวจสอบภายในขยายผลเพื่อต่อยอดนวัตกรรมที่พัฒนาขึ้นตั้งแต่ปีงบประมาณ พ.ศ. 2564 โดยต่อยอดได้ 2 มุมมอง ได้แก่ 1. การขยายผลการใช้เครื่องมือ การตรวจสอบบัญชีและการเงิน ผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ให้ครอบคลุมทุกหน่วยงานในสังกัดกรุงเทพมหานคร 2. สร้างแบบตรวจสอบและประเมินตนเองผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์จากประเด็นการตรวจสอบไปยังด้านอื่นๆ เช่น ปีงบประมาณ พ.ศ. 2565 ด้านการจัดซื้อจัดจ้าง ปีงบประมาณ พ.ศ. 2566 ด้านการเงินและการบริหารพัสดุ ซึ่งในปีงบประมาณถัดไป สามารถต่อยอดไปยังประเด็นการตรวจสอบด้านอื่นๆ โดยพิจารณาจากสถิติผลการตรวจสอบ หรือความเสี่ยงของหน่วยรับตรวจขอบคุณครับ